สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่สำนักงานของอาจารย์ปรีชาซาวนะครับ จะพามาชม Power ค่ายอมรินทร์นะครับ ก็คือเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ทางร้านปรีชาซาวจะนำมาจัดจำหน่ายเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายให้นะครับ วันนี้เป็นการ test จริงนะครับโอ้มีหลายท่านเลย คนดังมาเยอะเลยวันนี้ <laughs> นะครับบรรยากาศวันนี้ก็จะ test 8x8 นะครับผมแล้วก็ Power จะมีตัวไหนกันบ้างไปพี่น้องไปชมพร้อมกัน นี่นะครับ หลายคนมาเลย สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ สวัสดีเจ้าของแบรนด์ด้วยนะครับผม
ครับ
มายังไง test หรือยัง
<laughs> test แล้วครับผมนายห้างเดินทางมาเองเลยครับผมวันนี้ test Power Amp 4 Channel ตัวใหม่ค่ายอมรินทร์ครับผม
จะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับผมก็ถือโอกาสลองกับตู้เบสของทางร้านที่จะผลิตจำหน่ายหลังสงกรานต์นี้เลยครับผม
อ๋อ โอ้วันนี้เฮียเดินทางมาเองเลย
เดี๋ยวให้ ใช่ครับเดี๋ยวให้เฮียเขาแนะนำ Power Amp ก่อน
อ๋อ
ให้เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมจะแนะนำตู้เบส
ครับผม ได้ครับผม
ว่าราคาเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องเราไปชมแล้วกันนะครับว่าวันนี้ทางแบรนด์ของอมรินทร์เอาตัวไหนมาให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็ทางปรีชาจะเป็น
ประมาณนี้ ครับ
ตัวแทนจัดจำหน่ายเรื่องราคาหลังไมค์หรือว่าจะแจ้งได้
ครับ
เดี๋ยวว่ากันวันนี้นำตัวไหนมาครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็น DSP 4.16 ครับ
อืม
กำลังวัตต์8 โอห์มที่
ครับ
1,600 วัตต์ครับ แล้วก็ 4 โอห์มที่ 3,000 วัตต์ครับ แล้วก็วันนี้เราโหลดกัน 4 โอห์มทั้งเสียงกลางแล้วก็เสียง เบสครับ
ตัวนี้จะมี DSP ในตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะมี DSP ตัด
โอ้
cross ในตัว EQ ในตัวมี Limiter
อืม
แล้วก็มี Noise Gate
ครับ ก็คือ power 1แท่นมีแค่มิกเซอร์ออกงานได้เลย
ใช่ครับ งั้นตอนนี้ก็มีมิกเซอร์แล้วก็เข้าที่ Power Amp เลย
แล้วการ ปรับจูนทางด้าน คอมหรือว่าโน้ตบุ๊กแบบนี้มันจะยากไหมครับวิธี
ที่จริงอ่ะ มันสามารถ save ไว้ในเครื่องได้5 preset ครับ นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้คอมทุกงาน
อืม
ครับ เราตั้งไว้เสร็จเราก็มาแค่มากดเลือก
อ๋อ
preset
ครับ
เอาว่าเราจะใช้ preset ไหน อย่างกดเลือกกด
อันนี้คือกดจากตรงไหนได้บ้างครับ
เนี่ยครับ ก็กดจากสีขาวนี่ครับ นี่ preset 01นะครับ เรากดอีกทีก็เป็น
อ๋อก็คือว่าเราปรับจูนเอาที่เราชอบตั้งได้ประมาณ5โปรแกรม
02 ครับ ครับเรา ห้าโปรแกรม5 preset
ก็คือเราก็เลือกเอาเลย
ใช่ครับ เสร็จแล้วเราก็มาตั้ง เราก็มากดที่หน้าเครื่องได้เลยครับ
ครับ
แต่ละงานสมมุติงานเป็นงานแบบนี้ตั้งรวมกันแบบนี้ก็ตั้งเป็น1
ครับ
preset แยกเป็นซ้ายขวาก็ตั้งอีก1 preset แบบนั้นได้
อา อ๋ อเวลาเราตั้งไว้เราก็จูนตามที่เราชอบหน้างานเราก็เลือกเอาเลย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
โอ้สะดวกสบายมากเลยครับผม
ใช่ครับ
ตัวนี้กำลังวัตต์ต่อ channel เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้
สี่ ไอ้8โอห์มที่ 1,600 วัตต์ครับ แล้วก็ 4 โอห์มที่ 3,000 วัตต์
ตัวนี้ก็ถ้าเป็น 4x4 นี่
4 คูณ 4ก็แท่นเดียวเลยเรียบร้อยเลยครับพอ
สบายเลยใช่ไหมครับ แท่นเดียว
ครับ
2แท่นนี้ก็ 8x8 เลย
ใช่ใช่
โอ้นะฮะ
ก็นี่ถ้าเป็น sub ไปต่อ sub เนี่ยก็ได้16ตู้เลย
สบายเลย
ใช่
1,200 วัตต์ไหวไหมครับ
สเปคเรา1,600อยู่แล้วครับถ้า1,200ก็สบายสบายครับ
โอ้ สบายเหลือๆเลย
ครับใช่
ขออนุญาตดูด้านหลังนิดหนึ่งครับผมโอ้นี่ครับผมออกแบบดีไซน์โอ้มีในส่วนของ
ครับผม
ตัวสายลิงก์อย่างนี้เลย
ครับก็จะเป็นสายแลนที่เข้าเชื่อมกับคอมพิวเตอร์เวลาเราจะ
นะครับ
set preset นะครับ
ครับผม แท่นเดียวสะดวกสบายมากเลยครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ทางร้านปรีชาน่าจะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายด้วยนะครับอันนี้เรื่องราคาแจ้งได้ไหมครับ
ได้ครับราคาก็อยู่ที่แท่นละ 23,900 บาทครับ
อันนี้ก็คือราคาพี่ปรีชาก็จะขายเท่ากับที่เฮียขายเลย
ใช่ครับจะขายราคาเดียวกันทุกเจ้าทุกแบรนด์ที่รับของเราไปขายครับ
ก็คือบุรีรัมย์ตอนนี้มีตัวแทนจัดจำหน่ายกี่ร้านแล้วครับ
ที่บุรีรัมย์ก็จะมี ของพี่ปีชาแล้วก็ร้านกิตินะครับเฮียนิว
อ๋อลำไปมาศอีกหนึ่งร้าน
ที่ลำไปมากแล้วก็ที่ช่างนัดสตึก
อ๋อยูอะคูสติก
ช่างนัดยู อะคูสติกครับใช่
ก็คือใกล้เคียงตรงไหนก็สามารถ มาเลือกมาชมหรือมาดูมาทดลองดูที่ร้านได้ตัวนี้
ใช่
ทางเฮียผลิตมากี่รุ่นครับ
ตอนนี้ออกมารุ่นเดียวก่อนครับเพราะว่า วัตต์มันเยอะ คือเราพอเราจะเป็น2
อืม
channel วัตต์มันก็จะได้ประมาณ 2,000 ที่82,000 ที่8โอห์ม
ครับ
แล้วก็ 4,000 ที่4โอห์มครับ
แต่คือจะผลิตออกมาแน่นอน
ครับตัวนั้นจะเป็นโปรเจกต์ต่อไปครับ
โปรเจกต์ต่อไปแต่ตัวนี้คือขอตัวนี้ก่อนอันนี้ถือว่าสมบูรณ์เรียบร้อยหรือยังครับต้องปรับแก้ตัวไหนไหม
ครับ ใช่ครับ ตัวนี้ เรียบร้อยแล้วครับสมบูรณ์แล้วครับครับผม
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยสมบูรณ์พร้อมที่จะจัดจำหน่ายได้เลย
ครับ ใช่ครับ
โอ้นะฮะหล่อมากพี่น้องนี่น้ำหนักกิโลครับนี่
12 โลครับ
โอ้
เบาๆ
เซตนี้8x8ใช้2แท่นเล่น4โอห์มนะนี่
อ๋อพี่ปรีชาต่อยังไงนี่
เล่น4โอห์มนะเล่น
แท่นบน
แท่นบนนี่กลางหมดแท่นล่างนี่เบสหมดครับ
ก็คือ
ช่องละ2 2 2 2หมดเลย ช่องละ2 2 2หมดเลย
ทุกวันนี้นี่คือเอาแค่ power amp ไปปลั๊กไฟไมค์ลอยมิกเซอร์แค่นั้นพอ
สองแท่นนี้มี DSP ในตัวส่วนเราใช้แค่ไมดัสตัวเดียว กับไมลอย
ครอสไม่ต้องแล้ว
ก็พักอยู่ตอนนี้เนี่ยพักอยู่หลับแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> เอาในส่วนของพี่ปรีชามีอะไรนำเสนอบ้างเหมือนเดิมครับผมพาผมไปตากแดดอีกแล้ว
ครับผม ใช่ มีตู้ครับผมมีตู้ ไม่เป็นไร
โอ้
ไม่เป็นไร
<laughs> เอายังไงครับผม
ตู้ที่ใช้ test วันนี้จะเป็นตู้
ครับ
ขนาด70เซนนะครับเทอร์โบ
PJ 70 แบรนด์ใครนี่
70ครับผม นี่ครับคนผลิตนู่นอยู่โน่น
ไหน
โน่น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 ครับเป็นทีมงาน
ร้อยตำรวจโทจรุจ
คนออกแบบก็จะเป็นคนกินน้ำอยู่นั่นแหละครับแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งตี
นะครับ
สอง
ตัวแทนจัด
ล็อตแล้วสองล็อตแล้วแต่ไม่กล้าผลิตขายเอาง่ายๆเลย
จำหน่าย ทำไมอ่ะ
ออกตะเวนหากินแถวนี้ละแวกนี้ก่อน ดูเสียงตอบรับก่อนว่า พอไปได้ไหมหรือต้องแก้ตรงไหนอะไรยังไงแต่ทางเราค่อนข้างมั่นใจว่า
ครับ
เสียง เป็นที่น่าพอใจพอสมควรเราก็เลยติดต่อ
ครับ
ทางแบรนด์เฮียอมรินทร์ให้มา test กับตู้ของเราว่ามันไปด้วยกันได้ไหมมันโอเคไหมต้องแก้ตรงไหนบ้าง
ครับผม
ครับตอนนี้เสียงทุกคนก็ได้ฟังกันหมดแล้ว
แนวเสียงวันนี้
ก็ แนวเสียงก็ตัวนี้ ได้ทุกรูปแบบนะครับ
ด
บอกตรงๆเลยว่าได้ทุกรูปแบบทั้งเล่นสด
อกพี่ใส่ตัวไหน
ดอกตัวนี้เป็นโครงหล่อ 1,200 วัตต์ของ PR นะครับแม่เหล็ก1ก้อน30 มิล เป็นตัวธรรมดา 2,000 กว่าบาท
เสียงกลางที่เราใช้วันนี้
เสียงกลางตัวนี้เป็น coaxial นะครับผมเป็นของค่าย ANS เนาะ
โอ
ครับผมห้นึ่งตู้ก็จะมีกลางกับแหลมอยู่ในตัวเดียวกัน
เนี่ย อันนี้เป็นมือสอง
มือสอง
ใครซื้อขายไหม
ตัวนี้ขายนะครับตัวนี้
<laughs> โอ้
งานเหมามาแล้วก็ยังไม่ได้จำหน่าย
ขายของอีกแล้ว
ขายของเลยครับใบละ
นะ
4,000 บาท
โอ้ขายของก่อน
ใบละ 4,000บาท
ครับผม
คูณด้วย8กันเอาเองให้ชุดแขวนพร้อมเลย
4,000 บาทนี้พร้อมดังเลย
พร้อมดังเลยนะครับพร้อมดังเลย
โอ้ขออนุญาตขายของนิดหนึ่ง
ขายของนิดหนึ่ง
ส่วน PJ70 ตัวนี้ก็คือแบรนด์ที่พี่ปรีชา
ครับหลังจากวันนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มผลิตตามออเดอร์นะครับผม จะเริ่มผลิตแล้วครับ
มาฟังกันได้
มาฟังกันได้ครับผมก็ได้ฟังแค่วันนี้แหละเพราะพรุ่งนี้ออกงานแล้ว
ฮะ
พรุ่งนี้ออกไปออกงานบวชต่อ
คือตอนที่ผมมาน่ะเริ่ม test กันแล้ว
ใช่ครับ
ผมถามพี่เลย
ครับ
แอมของแบรนด์อมรินทร์พี่คิดว่ายังไง
แรงมากครับ
ผ่านไหมเอาถามตรงๆเลย
ผ่านครับผ่านครับ
คือพร้อมจะจัดจำหน่ายแล้วใช่ไหม
เสียงเบียดหนักมากเลยครับผมจุกอกเลยครับแล้วก็เสียงกลางแหลมสะอาดมากครับสะอาดมาก
20,000 เท่าไหร่นะ
23,900 บาทครับต่อหนึ่งแท่นนะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่เล่นเซต4x4นะครับที่ต้องการประหยัดงบประมาณอย่างเช่นคอร์สคอมพิวเตอร์หรือ
ตัวนี้
อะไรล่ะ gate
ครับ
เขามีให้มาในตัวนะครับเซตเสียงแล้วก็ล็อกโปรแกรมได้5 preset ใน1เครื่องสามารถเลือกใช้ได้เลย
ครับผมไป
ส่วนใครจะเล่น2ตัวก็ได้8x8เลยครับ
โอ้นี่คือ 8x8 ก็แค่
2แท่น
power 2 แท่นแล้วก็อาจจะมีปลั๊กไฟ1ตัว
power 2 แท่น แล้วก็มิกเซอร์1ตัว
มิกเซอร์1ตัว
ครับผมครับ
นะครับ ขออนุญาตสอบถามเรื่องการ service หน่อยครับผมเฮีย service รับประกันยังไงกันบ้างครับ
รับประกัน 1 ปีครับ แล้วก็
1 ปี
ถ้ามีปัญหาส่งมาหาเราภายใน 7 วัน การันตีเราส่งคืน ครับ ก็คือไม่ต้องรอถึงถ้ามีปัญหาแล้วไม่ต้องรอเดือน2 เดือนครับ
ไม่เลย
ภายใน 7 วันเราส่งคืน
ไม่เกิน 7วัน
ครับ ถ้าเกิน 7 วันเราส่งเครื่องใหม่ให้เลย ไม่ต้องรอครับ
อ๋อนะครับอันนี้คือบริการหลังการขาย
ใช่ครับ
ก็คือมีปัญหา1ปีตัวนี้เราดูแลให้เลย
ครับ ครับ
เวลาส่งไปซ่อมรับประกันเลยว่าไม่เกิน7วันท่านได้เครื่องแน่นอน
ครับผม ใช่ครับ
นะครับตัวนี้ก็ พี่ปรีชาคร่าวๆ
ครับ
กี่แท่นที่จะเตรียมเข้าสู่การจัดจำหน่าย <laughs> ยิ้มแล้ว
ก็ตอนนี้ทางบริษัทก็ เนาะติด
ต้องหลังวันที่18
ต้องหลังวันที่18แต่ทางเรามีอยู่แล้ววันนี้ในร้านหนึ่งแท่น
หนึ่งแท่น
ใครจะเป็นผู้โชคดีเนาะ
อ๋อ
หนึ่งแท่นนี้ ครับผม
คือตอนนี้ทางร้านเนี่ยพร้อมที่จะจัดจำหน่ายแล้วแต่ต้อง
มีแค่แท่นเดียว
ให้เฮียไปประกอบก่อน
ไปประกอบก่อนเพราะว่าคิวเฮียก็น่าจะเยอะอยู่พอสมควร
นะฮะ อันนี้ อยู่ที่ไหนครับ
อันนี้ออฟฟิศผมอยู่ที่พระราม2ครับ
พระรามสอง
ครับอยู่บางขุนเทียน
ก็คือประกอบอยู่นู่นเลย
ครับผม
โอ้นะครับผม อ่ะมีตัวไหนเพิ่มเติมอีกไหมครับผมพี่ปรีชาหรือว่าจะฟังเสียงเลย
ครับ ก็ต้องให้พี่น้องฟังเสียงคร่าวๆก่อนแล้วก็ส่วนเรื่องของการขายของก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งก็ได้หรือพักผ่อนก่อนก็ได้เนาะมันใกล้สงกรานต์แล้วเนาะ
โอ้คลิปนี้เรารีวิว
คนส่งก็จะปิดแล้ววันที่10นี้ก็ปิดแล้วครับก็พักผ่อนดีกว่ารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนาะ
นะฮะ นี่นะครับ
รู้สึกโรงงานทางโน้นดังเหลือเกินวันนี้จะดังกว่าตู้เราอีก
บรรยากาศ <laughs> อ่ะถามพี่ๆกันหน่อยครับผมมาฟังแล้วเป็นยังไงบ้างใครได้ฟังบ้างครับผม
นี่ถามพี่ๆถามพี่ๆนี่ถามพี่ๆ
หนูนะครับผมโอ้เสียหนองก็มาวันนี้
เจ้าใหญ่เจ้าใหญ่
เจ้าใหญ่รถแห่ วารีศิลป์น่าจะมีโปรเจกต์แน่นอน
เอาก็สอบถามทางเตียหนองเลยว่าเป็นยังไงบ้างให้พี่น้องได้ตัดสินใจเอา
เสียมานี่ก่อนเร็ว มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ให้พี่น้องได้ตัดสินใจเอา
ครับผม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็ ดีครับฟังสบายดีแล้วก็ ถ้าเทียบกับราคาก็โอเคครับไม่ได้หนักมากใช้งานได้สะดวกอยู่
ครับผม
ก็อยู่กับแนวเสียงว่าคนชอบไหมแค่นั้นแหละครับ
ใช่ไหมแต่สำหรับ
ใช่ใช่ ก็ออกแนวผู้ดีด้วย
ในความรู้สึกของเสียนี่ผ่านเลยไหม
ผ่านครับผ่าน
สบายเลย
ครับ
แล้วจะมีโปรเจกต์ขึ้นรถแห่ไหม
กำลังคิดอยู่ครับ <laughs> กำลังดูอยู่
<laughs> เดี๋ยวต้องดูก่อน
ครับผมครับ
นะครับนี่นะครับผมหลายท่านเลย โอ้นะครับมาฟังกันนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ เป็นยังไงบ้างครับผมนี่เจ้าของตู้ฮะ เยี่ยมอย่างเดียวเลย เมืองเลยเมืองเครือเลย
หน่วยหรือเจีย
<laughs> นะครับผม สะดวกสบายแน่นอนนะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทางพี่ปรีชาน่าจะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายได้เต็มรูปแบบสนใจนะครับ เห็นบอกว่าตอนนี้จะมา แค่รุ่นเดียวก่อนนะครับแล้วก็โปรเจกต์หน้าทางอมรินทร์จะออกเป็นเวอร์ชั่นไหนก็รอชมแล้วกันนะครับ
อ่ะฟังเสียงดูหน่อยไหม
ขอดูหน้าตาก่อน
ครับ
โหล่เนาะ
หล่อ
เนี่ย
ผมว่าหล่อนะผมว่ามันโอเคนะเนาะงานอีเวนต์งาน
โลไม่เท่าไหร่นะเสียนองบอกว่าผู้ดีด้วยอ่ะ
ผู้ดีผู้ดีเนี่ยเสียก็ใช้ได้ของแบรนด์ดังๆก็เขาฟังเสียงแล้ว
อ่ะก็สนใจมา
ครับ
ดูมาลองกันก่อนได้ที่ร้านพี่ปรีชานะครับก็จะมีมาจัดจำหน่ายให้ นะครับสนใจมาฟังมาดูกันก่อนนะครับจะเอากี่แท่นก็ค่อยว่ากันเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงช่วงลงเสียงละกันครับ
อ่า
เฮ้ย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 
เดินไวๆ ไปท่านพี่นาคเด้อ เพื่อภาพสวยๆนะครับอยากให้ท่านพี่นาคนำนะครับพี่น้อง วันนี้จากใจทีมงานอีสานเฮดดีไรนะครับ ฝากพี่น้องไว้น้ำแน่แล้วกันเด้อ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้นะฮะ
ประมาณนี้ครับไม่มีเมาส์เนาะอาจจะลื่นมือนิดนึง
หลังคาจะหลุดหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ครับก็สถานที่มันอาจจะ
<laughs> อ่ะนะครับก็
จุดบอดมันเยอะครับเพราะว่ามันเป็นโรงเงี้ยเสียงมันต้องเอาเข้ามา
แต่เบสนี้ได้เรื่องเลยนะ
มันจะ <laughs> มันจะเป็นกัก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 ของมันไปถ้ามันไม่มีกำแพงนี้ก็ฟังอีกสัก40
มาเป็นลูกเลยนะ
เมตรก็จะเบสหนัก มันเป็นธรรมดาเพราะว่าเราลองตรงนี้
นะครับ
หลายหลายเวอร์ชั่นแล้วหลายเจ้าหลายตู้เบสแล้วก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันถ้าเราหันออกไปที่โล่งๆก็จะอีกแบบนึง
โดยรวมวันนี้ก็
พอใจครับพอใจพอใจพอใจมากเลยครับพอใจมากนำเสียงยกนิ้วให้เลยครับดีมาก
อ่ะก็สนใจ
เนาะ ครับผมก็
มีแล้วหนึ่งแท่นใช่ไหมตอนนี้
หนึ่งแท่นมีแล้วหนึ่งแท่นครับ
23,900 บาท
ครับเดี๋ยวหลังสงกรานต์ก็ต้องให้ ทางเจ้าของแบรนด์ ติดต่อมาอีกทีว่าของจะพร้อมจำหน่ายตอนไหนเนาะแต่ตอนนี้มีแค่แท่นเดียว
อยากเห็นเหมือนกันว่าใครจะเป็นเจ้าแรก
มีแค่แท่นเดียว
ตอนนี้นี่บุรีรัมย์บ้านเรามีใครเป็นเจ้าของหรือยัง
<laughs> ตอนนี้ไม่ทราบเลยต้องถามผู้ประกอบ
ตอนนี้อยู่ที่ช่างนัดก็6แท่นนะครับ
6 แท่น
ที่ ช่างนัด ขายไปแล้ว
ช่างนัด
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วกี่ตู้ลำโพงเนาะ
โอ้ทางยูอะคูสติกนี่ขายไป6แล้วฝั่งโน้น
ครับ
มาดูโซนทางห้วยราชบ้านเราบ้าง
ใช่ครับ
ว่าใครจะเป็นเจ้าแรก
ก็ถ้าสนใจตู้ก็จะเริ่มผลิตแล้วนะครับ ก็ เนาะอยากให้ได้ใช้ของลักย่าดอกลำโพงเมื่อกี้ถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นตัวที่ผมว่าก็ยินดีถอดโชว์เลยได้ครับว่ามันเป็นรุ่นนี้จริง
ครับผม
2,000 กว่าบาท 2,000 กลางๆใช่ไหม 2,000 กลางๆ 2,500 2,600 ประมาณนี้
นะ
ครับครับดอกวัตต์น้อยด้วยก็ไม่ใช่วัตต์เยอะอยู่แต่ว่าแม่เหล็กเข้ามา
ตัวนี้นี่ผมถามว่า 1,200นี่ไหวไหมครับเฮียบอกว่าของเรานี่1,600ได้เลย
อ่า
<laughs> นะโหดมากครับผม
ครับผม
อ่ะใครชอบก็ติดต่อเข้ามานะครับมีอยู่ที่พี่ปรีชาตอนนี้1แท่นแล้ว
ครับผม หนึ่งแท่นครับหนึ่งแท่น
แล้วก็จะหลังสงกรานต์ก็น่าจะ เริ่มจัดจำหน่ายได้เต็มรูปแบบนะครับในการผลิตเอามาส่งให้พี่น้องคลิปนี้ประมาณนี้เนาะ
ครับ ครับ ประมาณนี้เนาะครับผม
อ่ะขอบคุณทุกท่านด้วยละกันครับผมที่มาร่วมฟังกันขอบคุณเฮียด้วยนะครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพเลย
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะเปิดต่ออีกเลยแล้วแต่เลยลูกพี่
ก็เปลี่ยนสไตล์เนาะเปลี่ยนสไตล์มาเป็นพวก
อ่ะขอบคุณด้วยละกันครับผม